สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกันอีกนะคะในยามว่างค่ะ จะคุยเรื่องอย่างนี้นะคะ ยุคนี้สมัยนี้อย่าศรัทธาอะไรง่ายๆนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่เราศรัทธาไปแล้วนั้นอาจจะทำให้เรารู้สึกผิดหวังได้นะคะ เพราะฉะนั้นยุคนี้ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มันบางครั้งมันเป็นภาพลวงตานะคะ ยิ่งกว่ากระจกอีกนะคะ เป็นภาพลวงตาที่เราเนี่ย หาความจริงได้ค่อนข้างช้ามาก หาความยุติธรรมก็ได้ค่อนข้างช้ามากนะคะ ดังนั้นเพื่อนมนุษย์ทั้งหลายนะคะ จงใส่ใจอย่างปราณีตใช้คำนี้ก็ได้นะคะ อย่าใส่ใจ กับสิ่งที่ มั่นใจไม่ได้ นะคะ แล้วก็อย่าศรัทธาอะไรง่ายๆ มันจะทำให้เสียความรู้สึกแบบใหญ่หลวงเลย เมื่อจิตใจถูกทำลายนะคะ เมื่อความรู้สึกดีๆถูกทำลายเนี่ย ยากมากที่จะ กอบกู้สภาพจิตใจให้เป็นปกติได้นะคะ มนุษย์ยุคนี้เป็นยุคอะไรก็ไม่รู้เกินคำบรรยายจริงๆนะคะ จะกราบใครไหว้ใคร หรือทำความรู้จักกับใครนั้น มันรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ ค่อนข้างลำบากเสียแล้ว นะคะ เรื่องความศรัทธาต่างๆเนี่ยนะ แรกๆก็ดี แต่พอนานไปนานไปเนี่ยพอโด่งดังไปแล้วเนี่ย ยิ่งดังมากเท่าไหร่เนี่ย กัลยาณมิตรหรือเพื่อนมนุษย์ต้องตั้งสติให้มากนะคะ อย่าทุ่มใจ อย่าทุ่มเทใจ กราบไหว้จนหมดสติเลย เรียกว่า เป็นลมทั้งยืนเลยนะคะ พูดแล้วแม่เหนื่อย